รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายน 2568 นะครับ ซึ่งในเดือนกันยายนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากเลย ในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่จะมีการเร่งนะเร่งในเรื่องของโชคลาภเร่งดวงชะตา เร่งภาพรวมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีของครึ่งปีหลังเลยทีเดียว โดยในเดือนกันยายนนี้นะครับ มีดาวหลายดวงที่มีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับ มีดาวศุกร์มีดาวพุธอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการเจรจาการเงินความรักต่างๆ พอมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะ มีดาวอังคารที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวอังคารยังอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักร มหาจักรเนี่ยจะฟักตัวให้เป็นใหญ่เลยนะครับ แล้วดาวอังคารก็เป็นตัวแทนของความลุยบุกตะลุยกล้าสู้กล้าลุยอย่างนี้นะ พอครึ่งเดือนไปก็จะคลี่คลายดีขึ้น มีดาวเสาร์นะครับที่เข้าไปร่วมกับดาวราหู คือมีการเดินถอยหลังมานะตั้งแต่เดือนกรกฎาเลย แล้วมีการย้ายราศีนะครับ เข้ามาร่วมกับดาวราหูเนี่ยตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมเป็นต้นมา ฉะนั้นก็จะเริ่มส่งผลนะเนื่องจากดาวเสาร์และดาวราหูเนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่ทางโหราศาสตร์ เป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะยังส่งกำลังไม่เต็มที่เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยยังเดินวิปริตอยู่คือเดินถอยหลังอยู่นะจะไปเดินหน้าอีกทีเนี่ยประมาณ 16 พฤศจิกายนเลยนะครับ แล้วก็ยังมีดาวเกตนะครับ เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ พลังธรรมชาติเหนือโลกต่างๆ ตรงนี้นะครับ มีการย้ายราศีพอย้ายเข้าไปแล้วเนี่ยไปร่วมกับดาวมฤตยูอีก จะส่งกำลังกันแบบพิเศษเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เกิดตัวช่วย ใครมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เวลาที่ดาวเกตเข้าร่วมกับมฤตยูเนี่ยมันจะมีแรงส่ง มีแรงหนุนนะค่อนข้างมาก ก็ให้สวดมนต์อธิษฐานจิตกันให้ดีแล้วกัน มันจะเกิดตัวช่วยแบบเหนือธรรมชาติได้นะครับ และอาจารย์ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ในปี 2568 นี้จะมีพิธีไหว้ครูบูชาครูประจำปี ไหว้ครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับ ในวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีพิธีครอบครู ครูโหร ครูยัน ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน ครูมนต์คาถาอย่างนี้นะครับ ใครที่อยากเข้าร่วมพิธีนะครับระลึกถึงคุณครู บูชาครูอย่างนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาร่วมพิธีได้ หรือใครอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบายสีเป็นอาหารเป็นการจัดพิธีประจำปีในปีนี้ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 แรม 6 ค่ำเดือน 11 เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ธำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่
ลัคนากุมภ์กันยายน 2568 นะครับ ชาวลัคนากุมภ์เนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์นะครับ ตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ย เดินถอยหลังข้ามราศีนะครับ กลับเข้ามาอยู่ในลัคนาตัวเอง และก็ไปร่วมกับดาวราหู ซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ดาวเสาร์กับดาวราหูถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่ แต่ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่เลยนะครับ และตอนนี้ดาวประจำตัวถือว่าเดินวิปริต คือเป็นการเดินถอยหลัง ฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้นะครับ มันจะส่งแรงกระแทกมาสู่ชาวลัคนากุมภ์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะทำอะไรอยู่ก็ตามมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านเลยทีเดียวนะครับ และต้องระมัดระวังเงินด้วย ระวังลูกป่วยด้วยสำหรับคนที่มีลูกอยู่นะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ให้เราต้องตั้งรับนะครับ เรื่องการงานเนี่ยนะครับ จะต้องแสดงภาวะผู้นำมากขึ้น ต้องมีการวางแผน ต้องมีการประชุม ต้องมีการมอบหมายงานนะ การทำงานต่างๆเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เนื่องจากดาวอังคารเนี่ยยังโคจรอยู่ในเรือนมรณะ งานมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วดาวต่างๆเนี่ยเข้ามากระแทกในเรือนดวงชะตาของเรามันจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นเราต้องตัดสินใจต้องขับเคลื่อนนะแต่การตัดสินใจการขับเคลื่อนไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปส่งผลกระทบต่ออีกนิดหนึ่งนะเนื่องจากการที่พอเราตัดสินใจพอเรามีภาวะผู้นำมากมันอาจจะไปกระทบใจ คนร่วมงาน นะเพราะตั้งแต่ต้นเดือนดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาคนร่วมงานนะแต่พอกลางเดือนไปโคจรเข้าสู่เรือนมรณะอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้แตกกันทำให้ไม่พึงใจกันนะอาจจะแยกจากจบเปลี่ยนจากใครทำงานอยู่แบบนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนทีมนะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องเตรียมใจรับด้วยนะครับเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดนะเรื่องภาษีเรื่องค่ารักษาพยาบาลเจ็บป่วยอะไรต่างๆเนี่ยนะอาจจะมีเงินที่ไม่ได้วางแผนจะต้องไปใช้จ่ายฉะนั้นการใช้เงินในเดือนนี้นะครับจะต้องรอบคอบและรัดกุมวางแผนเฉลี่ยกันไว้ให้ดีอะไรที่ยังพอดึงไว้ได้ก็ดึงเอาไว้นะเพราะไม่งั้นเวลามีเหตุการณ์เฉพาะหน้าขึ้นมามันอาจจะตึงตัวได้นะครับ เรื่องความรักนะครับคนโสดเนี่ยจะมีคนมาสนใจมาพูดคุยจากการทำงานจากการติดต่ออะไรพวกนี้ทำให้ตัวเราเนี่ยก็ถือว่ามีเสน่ห์แรงมากนะยิ่งทางเดือนเป็นต้นไปถือว่าจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับส่วนคนมีคู่แล้วเนี่ยนะ คือจะมีความมุ่งมั่น กับเป้าหมายชีวิตมากขึ้นมีเป้าหมายของครอบครัวมากขึ้นอย่างนี้นะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวดีทีเดียวนะครับ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว
เรื่องสุขภาพนะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะระวังภูมิแพ้ระวังเรื่องระบบประสาทต่างๆถ้าร่างกายมีการส่งสัญญาณเตือนไม่ว่าเป็นการเจ็บป่วยหรือปวดหรืออะไรที่มันไม่เคยเป็นมาก่อนก็อย่าไปต้านทานอย่าไปท้าทายรีบไปหาหมออย่างเงี้ยนะครับ ข้อควรระวังในเดือนกันยายนนี้นะครับถือว่าต้องระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีแรงกระแทกจากดวงดาวโดยเฉพาะดาวบาปเคราะห์จะส่งกำลังการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนะมันอาจจะเสียมิตรไปด้วยเสียบริวารไปด้วยนะเป็นแรงเหวี่ยงแล้วมันอาจจะทำให้เกิดความเครียดความกดดันมาทะเลาะกันในบ้านด้วยซ้ำอย่างนี้นะครับวิธีเสริมดวงนะชาวลัคนากุมเนี่ย ให้ขอขมาครู ใครที่เคยไปยกให้ใครเป็นครูไปยกพานครูไปทำอะไรอย่างนี้นะถ้าเรารู้สึกเฮ้ยชีวิตเรามีอุปสรรคมีติดขัดมันเป็นปัญหาหนัก ให้ไปทำพิธีขอขมาครูนะครับแล้วมันจะคลี่คลายดีขึ้นได้นะ เลขมงคลประจำเดือน 42173 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ได้เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาอาจารย์ลงคลิปอะไรนะครับก็จะได้ติดตามกันก่อนเลยหรือใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับมีกลุ่ม Open Chat อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์ท่านก็สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้นะครับหรือใครที่อยากคุยกันสดๆนะอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันอังคารพฤหัสและก็เสาร์นะครับประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก็มาสนทนากันในเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติโหราศาสตร์น่ารู้มาสนทนากันได้เสร็จแล้วก็จะมีการนำสวดมนต์นะครับสืบชะตาใหญ่แล้วก็นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมและอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะใครที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์นะครับสามารถขอรับหนังสือสวดมนต์สืบชะตาใหญ่ได้ฟรีเลยหรือใครอยากจะร่วมบุญนะเราจะมีแบบเล่มสีเขียวนี่นะครับเป็นร่วมบุญก็จะมีพิธีกรรมเพิ่มขึ้นมีบทสวดมีคำอธิษฐานจิตมีพิธีขอขมากรรมพิธีเบิกบุญมีพิธีลาพระพุทธภูมิเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะใครที่สนใจแบบไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown